สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาที่โรงงานหินนะฮะวันนี้เนี่ยก็ถือโอกาสที่จะมาถ่ายคอนเทนต์นี้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะต้องมาสั่งหินให้ลูกค้าผมก็อยากจะถือโอกาสมาอธิบายขั้นตอนของการสั่งหินแล้วการเลือกหินแต่ละขั้นตอนเนี่ยให้ทุกคนได้เห็นกันเลยว่ามันมีรายละเอียดยังไงและมีความยากมีความง่ายยังไงซึ่งวันนี้ผมใช้หินค่อนข้างเยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับแต่ก่อนที่จะไปนะฮะอยากให้ทุกคนช่วยกันกด Subscribe กดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับช่วยกันคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราไปดูด้วยกันได้เลยครับ ตอนที่เราจะไปเลือกหินเนี่ยผมอธิบายอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับหินเนี่ยปกติเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ประเภทเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นหินอ่อนหินแกรนิตรวมไปถึงหินสังเคราะห์ซึ่งหินแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีกระบวนการในการผลิตที่แตกต่างกันไปอย่างหินอ่อนเนี่ยมันก็จะเป็นหินจากธรรมชาติหินแกรนิตก็เป็นหินจากธรรมชาติแต่กระบวนการในการที่จะได้มันมาเนี่ยมันก็จะมี process ของมันเนาะมันจะมีขั้นตอนของมันหินอ่อนก็จะมีหลายชนิดนะมีหลายสีมีหลายชนิดมาจากหลายแหล่งมาจากหลายประเทศนะครับมาจากหลายที่นะก็เช่นเดียวกับหินแกรนิตนะแล้วก็อีกอันนึงคือหินสังเคราะห์นะครับหินสังเคราะห์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นหินที่มาจากธรรมชาติแต่มันมาจากกระบวนการที่ใช้วัสดุในการทดแทนแล้วก็นำมาใช้ในการทำเป็นหินแล้วก็ทำลายให้เหมือนหินแต่คุณสมบัติใกล้เคียงกับหินอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้งานเนี่ยให้เหมาะกับการใช้งานของบ้านแต่ละหลังยังไงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมีใช้หินอ่อนกับหินสังเคราะห์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกลายนะครับของหินแต่ละชนิดที่ผมจะใช้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมขอไปเลือกลายก่อนแล้วกันนะครับ ผมก็เจอหินที่ผมคิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับแบบแล้วนะครับเวลาผมเลือกหินเนี่ยผมก็จะใช้แบบที่เราออกแบบกันเนี่ยเป็นไกด์นะครับว่าเราอยากจะได้หินประเภทไหนซึ่งเราอาจจะไม่ได้หินที่เหมือนในแบบ 100% เนาะแต่ว่าเราอาจจะได้หินที่มันมีความใกล้เคียงในเรื่องของโทนสีแล้วก็เรื่องของดีไซน์ที่มันสามารถที่จะสอดรับกันได้นะครับผมก็เจอตัวนี้แหละที่ผมจะเอาไปใช้เป็นหิน book mat ซึ่งหินเนี่ยมันเป็นหิน Panda White นะครับก็เป็นลายที่เรียบๆแต่ว่าเขาจะมีลายสีดำเนี่ยเป็นลายที่ค่อนข้างโดดเด่นนะซึ่งตัวนี้ผมก็ตั้งใจจะเอาไปใช้ในชุดทีวีห้องรับแขกของลูกค้านะครับตัวนี้เนี่ยถ้า book mat ออกมาก็น่าจะสวยก็เดี๋ยวผมอาจจะใช้ตัวนี้นะครับในการที่จะเอาไปติดบ้านลูกค้านะฮะก็ทุกจุดนะครับคือเราจะใช้แบบเนี่ยแหละเป็นตัวไกด์นะครับเวลาเลือกหินก็จะง่ายนะครับเดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งด้วยกันมาครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีความใกล้เคียงกับแบบที่ผมได้ใส่เอาไว้นะครับก็ผมก็จะเอาตัวนี้ไปใช้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นหินที่จะเอาไปติดในห้องนอนใหญ่ของลูกค้านะครับเราก็จะเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับหินชนิดนี้เขาเรียกว่าอาราเบสกาโตนะก็เป็นหินอ่อนธรรมชาตินะครับก็ตัวนี้มันก็จะให้ลวดลายที่ดูแบบว่ามีสีเทาสีขาวลายเขาจะเด่นดีตัวนี้นะครับอาราเบสกาโตเนี่ยแล้วก็ลายเขาจะไปในทิศทางเดียวกันก็สวยดีนะฮะตัวนี้พอหลังจากที่เราได้หินเนี่ยมันก็จะมีวิธีการคำนวณเพราะว่าอย่างถ้าทุกคนเห็นเนี่ยหินแต่ละชนิดนะครับเขาจะมีบล็อกระบุอยู่ตรงนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีระบุขนาดไซส์ของบล็อกหินตัวนี้นะครับซึ่งหินตัวนี้ผมจะใช้ยก slab ผมก็จะเอาไปทั้งหมดประมาณ 4-5 slab เลยนะครับตัวนี้แล้วผมจะเอาไปให้ช่างเนี่ยเขาตัดตามขนาดในแบบว่าจุดไหนต้องใช้ขนาดเท่าไหร่บ้างผนังตัวนี้ต้องใช้เท่าไหร่ top ตัวนี้ต้องใช้เท่าไหร่นะครับโดยที่เราก็จะเอาไซส์พวกนี้ไปคำนวณนะครับว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่แผ่นโอเคครับเดี๋ยวไปดูลายอื่นด้วยกันอีกลายหนึ่งนะครับไปครับ หินที่เราจะมาเลือกต่อไปนะก็จะเป็นหินสังเคราะห์นะผมก็มาดูในส่วนนี้เขาจะเป็นหินสังเคราะห์ลักษณะของหินสังเคราะห์เนี่ยมันก็จะมีข้อดีนะครับก็คือว่ามันจะได้ลวดลายที่สม่ำเสมอกันนะแล้วก็ปกติแล้วหินสังเคราะห์เนี่ยที่ผมเลือกใช้จะเป็นหินสีขาวนะครับซึ่งทางโรงงานเขาก็เคลมว่าหินพวกนี้มันเอาไปใช้ครอบครัวได้มันก็จะค่อนข้างมีความทนทานอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็ผมก็เล็งไว้ว่าผมอาจจะใช้หินตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวอาจจะเอาไปเป็นครอบครัวบ้านลูกค้าวันนี้ผมถือโอกาสมาสั่งหินให้ลูกค้า2ที่เลยนะครับอ๋อตัวนี้ที่ผมจะเอาไปใช้นะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เป็นหิน Snowflake ไว้นะครับผมโอเคนะครับก็หลังจากที่เราเลือกหินเสร็จแล้วได้หินที่ถูกใจแล้วเราก็จะจำบล็อกเอาไว้นะครับบล็อกของหินว่าเราเลือกบล็อกอะไรไว้นะครับเราก็จะให้เซลล์เนี่ยเขาล็อกบล็อกนี้เอาไว้นะครับแล้วก็เราก็จะให้เซลล์เขาทำราคามาตามขนาดที่เราสั่งไปนะครับพอเราได้บล็อกหินอะไรเรียบร้อยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสั่งตัดหินนะครับซึ่งการตัดหินเนี่ยเราก็เลือกได้ว่าจะตัดที่โรงงานนี้หรือว่าเราจะให้ช่างติดตั้งของเราเนี่ยเป็นคนตัดหินเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการตัดหินก็จะมีเครื่องตัดอยู่ตรงบริเวณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าการตัดหินเนี่ยมันมีความยากยังไงนะครับก็ทุกขั้นตอนการเลือกหินเนี่ยจะบอกว่างานหินมันเป็นงานที่หินจริงๆมันมีความเสี่ยงเหมือนกันนะเดี๋ยวจะไปดูด้วยกันว่าการตัดหินเนี่ยมันยากไงเดี๋ยวไปดูด้วยกันครับไปครับ สำหรับขั้นตอนการตัดหินเนี่ยสมมติว่าเราจะตัดเป็นหิน book mat ใช่ไหมฮะเราก็จะให้ทางโรงงานเนี่ยเขาเอาหิน2แผ่นเนี่ยมาประกบกันเพื่อที่เราจะเล็งว่าระยะของ book mat ลาย book mat ที่เราประกบกันแล้วเนี่ยมันได้ลายอย่างที่เราต้องการไหมนะครับ พอหลังจากที่เล็งแล้วก็ได้ลายอย่างที่ต้องการแล้วนะครับเราก็จะทำการตีเส้นเพื่อกำหนดระยะในการตัดให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็จะเอาหินเนี่ยเข้าเครื่องตัดนะครับก็จะเห็นว่าเครื่องตัดที่เนี่ยก็จะเป็นเครื่องตัดที่มีความแม่นยำนะเพราะว่าเขาใช้เป็นเลเซอร์นะครับในการเล็งก็จะเห็นว่าเครื่องตัดที่เนี่ยก็จะได้มาตรฐานค่อนข้างดีส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ให้โรงงานเนี่ยเขาตัด book mat มาให้เราเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนในการตัดนะครับหลังจากตัดเสร็จทุกอย่างแล้วนะก็หลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่โรงงานเขาก็จะนำหินเนี่ยไปส่งที่หน้างานให้กับเรานะครับผม
หลังจากที่หินมาส่งเสร็จแล้วใช่ไหมฮะถึงเวลาที่เราจะต้องมาติดตั้งจริงๆแล้วนะครับการติดตั้งเนี่ยก็คือว่ามันก็จะต้องเอาหินเนี่ยมาวาง pattern รูปแบบกันให้เรียบร้อยนะเราถึงจะตัดให้ได้ตามขนาดนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งนะครับ ตอนนี้ช่างเขาก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะถ้าทุกคนเห็นภาพที่ช่างยกตั้งแต่ขั้นตอนการยกการตัดเนี่ยครับนี่คือภาพที่เราติดเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นหิน book mat ที่ลายต่อกันอย่างสวยงามเนาะก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เก็บรายละเอียดแล้วก็อาจจะมีการยาแนวตามขอบตามมุมอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าอันนี้ถูกใจแล้วนะครับก็คือเป็นลายหินที่ผมว่าสวยเลยนะฮะก็ออกมาก็ถือว่าใกล้เคียงกับแบบที่เราวางเอาไว้นะครับผมก็จริงๆมันจะมีอีกหลายๆจุดนะอย่างจุดนี้เราก็ติดเสร็จแล้วนะครับอย่างจุดนี้เราก็ติดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงเคาน์เตอร์ตรง top อะไรก็ติดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายๆจุดด้านบนนะครับก็ site ที่เนี่ยจะใช้หินค่อนข้างเยอะนะครับหลายจุดที่เป็นผนังแล้วก็ในส่วนของ top อันนี้ก็คือเป็นทั้งหมดของขั้นตอนการติดหินนะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมพาทุกคนไปดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะตั้งแต่การเลือกหินการสั่งหินจนไปถึงหินมาส่งตัดหินแล้วก็จนไปถึงติดตั้งเสร็จนะแต่บ้านหลังนี้ยังไม่ได้เสร็จ 100% นะก็ฝากทุกคนติดตามดูแล้วกันว่าหลังจากที่เราติดหินอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนมารีวิวดูบ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะว่าภาพรวมพอบ้านเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสวยงามขนาดไหนและมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ติดตาม EP นี้นะถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ใครชอบให้ผมพาไปดูรายละเอียดอะไรแบบนี้เนี่ยก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับหรือใครอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์ถามเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนะที่ติดตามชมกันนะครับผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ